เช้าวันนั้นแสงแดดลอดผ่านม่านสีครีมอ่อนในคฤหาสน์หลังใหญ่เสียงนาฬิกาโบราณบนผนังดังขึ้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอแต่กลับฟังดูเย็นชาเกินไปสำหรับบ้านที่เคยอบอุ่น ภายในห้องทำงานหรูชายหนุ่มในชุดสูทสีเทาเข้มกำลังนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์เขาภาคินซีอีโอผู้เยือกเย็นคุ้นชินกับความเงียบความว่างเปล่าที่ไม่มีเสียงของใครอีกคน บนโต๊ะทำงานเรียบสะอาดมีเพียงเอกสารวางเรียงอย่างเป็นระเบียบและบนยอดสุดของกองกระดาษนั้นคือแผ่นกระดาษสีขาวที่ไม่เข้ากับสิ่งใดในห้อง เขาเอื้อมมือไปหยิบมันคือใบหย่า ชื่อของเธออารยาถูกพิมพ์ไว้อย่างเรียบง่ายแต่เมื่อสายตาเขาแตะบรรทัดนั้นหัวใจกลับเต้นแรงราวกับถูกบีบ กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยมาแตะจมูกกลิ่นที่เขาเคยเฉยชาแต่ตอนนี้กลับทำให้รู้สึกเหมือนถูกดึงกลับไปยังค่ำคืนที่เธอเคยรอเขาที่โต๊ะอาหาร ภาพจำผุดขึ้นเธอนั่งเงียบๆมองนาฬิกามือประสานกันแน่นเหมือนพยายามกักน้ำตาไว้ เขามองรอบห้องความเรียบร้อยที่เคยภาคภูมิกลับดูว่างเปล่าเหมือนถูกดูดสีสันออกไปทั้งหมด เบื้องนอกหน้าต่างเปิดไว้เล็กน้อยลมพัดม่านให้ขยับเบาๆเสียงนั้นคล้ายเสียงถอนใจของคนที่จากไป เขาคว้าโทรศัพท์ขึ้นมากระทันหันพยายามโทรหาเธอแต่สัญญาณเงียบงันเหมือนโลกทั้งใบหยุดตอบสนอง มือเขาสั่นความเย็นจากกระจกโทรศัพท์ซึมเข้าสู่ผิวเหงื่อเริ่มซึมตามขมับความตระหนักเริ่มชัดเจนห้าปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยพูดคำว่ารักไม่เคยแม้แต่จะมองตาเธอ เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปแต่สำหรับภาคินเวลาหยุดนิ่งไปแล้ว เขามองใบหย่าในมืออีกครั้งรอยเซ็นของเธอสั่นนิดๆเหมือนมีน้ำตาเปื้อนอยู่ตรงนั้น หัวใจของชายผู้ไม่เคยหวั่นไหวเริ่มรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่แท้จริงเสียงในอกดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกำลังแตกออกเป็นเสียงๆและเมื่อเขาหันไปมองกรอบรูปบนโต๊ะรูปแต่งงานที่เคยตั้งไว้เฉยๆตอนนี้กลับดูเหมือนภาพของใครสักคนที่เขาไม่มีวันได้พบอีกแล้ว มือของภาคินเอื้อมไปแตะกรอบรูปอย่างช้าๆปลายนิ้วไล้ผ่านรอยฝุ่นที่จับอยู่บางเบาเขามองรอยยิ้มของเธอในวันนั้นดวงตาที่เคยส่องประกายสดใสกลับเหมือนมีแสงสะท้อนของความเหนื่อยล้าเมื่อเขาจ้องนานขึ้น หัวใจเริ่มหนักแน่นราวมีหินก้อนใหญ่ทับอยู่เขาพึมพำชื่อของเธอเบาๆเสียงสั่นจนแทบไม่ออกจากลำคอความเงียบในห้องกว้างขวางกลืนทุกถ้อยคำจนหายไป เสียงฝนเริ่มตกกระทบกระจกหน้าต่างกลิ่นอากาศเปียกชื้นเข้ามาแทนที่กลิ่นน้ำหอมของเธอความเย็นซึมเข้ามาในอกเหมือนเตือนให้เขารู้ว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไป เขาเดินออกจากห้องทำงานก้าวช้าๆผ่านโถงทางเดินที่เธอเคยจัดดอกไม้ไว้ในแจกันทุกมุมในบ้านยังมีร่องรอยของเธอเศษกระดาษโน้ตเล็กๆที่เขาไม่เคยสนใจตอนนั้นตอนนี้กลับดูเหมือนคำร่ำลา บนโต๊ะอาหารจานใบหนึ่งยังคว่ำไว้มีคราบกาแฟแห้งติดอยู่ข้างแก้วภาคินทรุดนั่งลงตรงเก้าอี้ฝั่งที่เธอเคยนั่งมือกำแก้วแน่นจนเส้นเลือดที่หลังมือปูดขึ้น สายตาเขาหยุดที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามความว่างเปล่านั้นบาดลึกกว่ามีดใดเขาเริ่มนึกถึงคืนสุดท้ายที่ได้เห็นเธอเธอยืนอยู่หน้าประตูพูดเพียงคำสั้นๆว่าฉันเหนื่อยแล้ว ตอนนั้นเขาแค่พยักหน้าไม่แม้แต่จะมองหน้าเธอเต็มตา เสียงฟ้าร้องดังขึ้นภายนอกร่างของภาคินสะดุ้งเล็กน้อยเขาลุกขึ้นวิ่งกลับไปยังห้องนอนที่เธอเคยนอนอยู่ประตูถูกเปิดแง้มไว้ บนเตียงผ้าปูเรียบสนิทไม่มีร่องรอยของใครนอนมานานกลิ่นของเธอจางลงจนแทบหาไม่เจอแต่ในลิ้นชักข้างเตียงเขาพบกล่องไม้เล็กๆเขาเปิดออกด้วยมือที่สั่นข้างในมีกุญแจห้องเล็กๆที่เธอเคยใช้เก็บของส่วนตัวและจดหมายพับไว้อย่างเรียบร้อยกระดาษสีครีมที่มีตัวอักษรคุ้นตา ภาคินกลืนน้ำลายเสียงหัวใจเต้นชัดในหูก่อนจะค่อยๆคลี่จดหมายออกเส้นหมึกบางๆไล่เรียงตัวเป็นคำเรียบง่ายแต่บาดลึก ฉันไม่โกรธฉันแค่หมดหวัง ประโยคนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกเขาทรุดนั่งลงตรงพื้นมือกำกระดาษแน่นจนยับเสียงฝนกระทบหลังคาดังขึ้นเรื่อยๆคล้ายเสียงหัวใจที่แตกเป็นเศษเล็กเศษน้อย และในวินาทีนั้นเองเขารู้ว่าความเงียบที่เขาเคยเลือกกำลังกลืนกินเขาทั้งชีวิต ภาคินนั่งนิ่งอยู่บนพื้นเสียงฝนข้างนอกยังคงดังต่อเนื่องราวกับโลกกำลังร้องไห้แทนใครบางคนเขาเงยหน้าขึ้นมองเพดานแสงจากหลอดไฟสั่นไหวเล็กน้อยราวกับสะท้อนความสั่นคลอนในจิตใจของเขา มือที่ยังถือจดหมายไว้แน่นเริ่มคลายออกกระดาษยับย่นแต่ข้อความยังชัดเจนทุกคำคือบาดแผลที่เปิดออกช้าๆในใจชายผู้เคยเชื่อว่าความเฉยชาคือความมั่นคง เขาลุกขึ้นยืนเดินไปที่ห้องเก็บของที่ไม่เคยเข้าไปมานานประตูไม้เก่าๆส่งเสียงดังเมื่อเขาผลักเปิดกลิ่นฝุ่นและกระดาษเก่าตีขึ้นมาในทันทีภายในมีเพียงกล่องลังเรียงซ้อนกันและชั้นวางที่เต็มไปด้วยของที่เธอเคยเก็บไว้ เขาก้มลงเปิดกล่องหนึ่งข้างล่างสุดข้างในเต็มไปด้วยภาพถ่ายเก่าภาพของทั้งคู่ในวันแต่งงานในวันท่องเที่ยวและในวันที่เรียบง่ายที่สุดวันที่เธอยิ้มให้เขาเพียงเพราะเขากลับบ้านเร็วกว่าเดิม เขามองภาพนั้นนานดวงตาร้อนเผาอย่างไม่รู้ตัวความทรงจำที่เคยจางหายกลับพุ่งขึ้นมาทีละช็อตเสียงหัวเราะของเธอเสียงเรียกชื่อเขาเสียงเงียบในตอนสุดท้ายที่เขาเป็นคนสร้าง สายตาเขาสะดุดที่ซองจดหมายอีกหนึ่งซองติดไว้ที่ด้านในฝากล่องเขาดึงออกมาและพบข้อความสั้นๆเขียนไว้ว่า ถ้าคุณเปิดกล่องนี้แสดงว่าคุณเริ่มคิดถึงฉันแล้ว ประโยคนั้นทำให้เขาหายใจติดขัดความรู้สึกหนาวแล่นผ่านร่างทันทีเหมือนเธอรู้ล่วงหน้าว่าสักวันเขาจะมาถึงจุดนี้ เขานั่งลงอีกครั้งท่ามกลางกล่องและความทรงจำที่รายล้อมหยดน้ำตาหล่นกระทบรูปถ่ายทีละหยดจนภาพเริ่มพร่า เสียงฝนด้านนอกเริ่มเบาลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำจากชายคาเสียงที่ซ้ำๆเหมือนคำถามที่วงเวียนในใจเขาทำไมเขาไม่มองเห็นความเงียบของเธอก่อนจะสายเกินไป สายลมยามค่ำพัดผ่านหน้าต่างเปิดแง้มม่านสีขาวไหวเบาๆเหมือนมือของใครบางคนกำลังลูบไหล่เขาอย่างอ่อนโยน ภาคินเงยหน้าขึ้นมองออกไปยังความมืดเสียงลมหายใจของตนเองดังชัดในห้องเงียบเขารู้สึกได้ถึงบางอย่างในอกที่เริ่มแตกสลายออกทีละน้อย และในเงาสะท้อนของกระจกเขาเห็นตัวเองคนที่เคยมีทุกอย่างแต่ตอนนี้กำลังยืนอยู่ท่ามกลางสิ่งที่ไม่มีอะไรเหลือเลย ภาคินมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกดวงตาที่เคยนิ่งสงบกลับดูสั่นไหวและว่างเปล่าเหมือนกระจกที่ร้าวโดยไม่มีเสียงแต่เขายกมือแตะภาพในนั้นเหมือนต้องการจับบางสิ่งที่ไม่มีอยู่แล้ว ลมหายใจของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆห้องทั้งห้องเริ่มรู้สึกอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกเสียงนาฬิกาในห้องข้างนอกดังขึ้นอีกครั้งติ๊กติ๊กช้าและทรมาน เขาหันกลับไปที่โต๊ะใบใหญ่ยังคงวางอยู่ตรงนั้นกระดาษขาวเรียบที่ตอนแรกดูธรรมดาตอนนี้กลับดูเหมือนประโยคตัดสินโทษที่เขาเป็นผู้ต้องหาเพียงคนเดียว ภาคินยกมันขึ้นมาอีกครั้งมองรอยเซ็นของเธอรอยหมึกนั้นบางแต่หนักแน่นเกินกว่าจะลืมเขาเอานิ้วแตะลงบนชื่อของเธอความรู้สึกเย็นแล่นเข้ามาในปลายนิ้วเหมือนกำลังสัมผัสรอยแผลเป็นที่ไม่มีวันหาย เขาเดินไปเปิดลิ้นชักอีกช่องหนึ่งภายในมีแหวนแต่งงานของเขาวางอยู่ข้างในกล่องกำมะหยี่สีดำที่เธอเคยให้เขาหยิบมันขึ้นมามองอยู่นานจนแสงสะท้อนของมันแสบตา ความทรงจำในวันแต่งงานย้อนกลับมาอีกครั้งเธอสวมแหวนให้เขามือสั่นเล็กน้อยเพราะดีใจเกินไปเขายิ้มแต่ยิ้มของเขาในตอนนั้นไม่ได้มีความหมายเท่าที่ควรเขารู้ตัวช้าเกินไป เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทันทีทำให้เขาสะดุ้งตัวเลขที่ปรากฏบนหน้าจอคือเลขที่ไม่รู้จักเขากดรับเสียงปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่เสียงผู้หญิงคนหนึ่งจะเอ่ยขึ้นช้าๆคุณภาคินใช่ไหมคะฉันเป็นพยาบาลจากโรงพยาบาลสมุทร หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่มีเหตุผลเขากัดฟันแน่นมือเริ่มสั่นเสียงในสายพูดต่ออย่างระมัดระวัง คุณอารยาเธอเข้ามาที่นี่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนค่ะ ประโยคนั้นทำให้โลกรอบตัวหยุดหมุนเสียงทุกอย่างเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจที่กระแทกอยู่ในอกแรงจนเจ็บ เขาพยายามพูดแต่ลมหายใจขาดห้วงเธอเธอเป็นอะไรเสียงของเขาแผ่วจนแทบไม่ออกจากลำคอ พยาบาลเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงเบาเธอประสบอุบัติเหตุรถชนขณะเดินออกจากบ้านตอนนี้อยู่ในห้องฉุกเฉินค่ะ กระดาษในมือเขาร่วงหล่นแหวนในมือกลิ้งตกกระทบพื้นเสียงโลหะกระทบกระเบื้องดังชัดเจนกว่าทุกเสียงในชีวิตของเขา เขาวิ่งออกจากบ้านทันทีฝนยังตกอยู่ถนนเปียกแฉะลมหอบกลิ่นดินขึ้นมาแรงจนแทบแสบจมูกแต่เขาไม่หยุดมือกำพวงกุญแจแน่น เสียงหัวใจเต้นรัวจนแทบกลบเสียงฝนเขามองถนนข้างหน้าดวงไฟจากรถสวนทางพร่ามัวเพราะน้ำตาที่เอ่อขึ้นในดวงตา ภายในใจของเขามีเพียงคำเดียวที่ดังก้องไม่หยุดขอให้เธอรอเขาอีกครั้งขอเพียงครั้งเดียวเท่านั้น รถของภาคินแล่นฝ่าฝนด้วยความเร็วสูงเสียงล้อเสียดถนนดังครืดคราดเหมือนเสียงหัวใจที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะแสงไฟจากเสาไฟริมทางพร่ามัวราวกับภาพในความฝันเขาแทบไม่รู้ว่าตัวเองกำลังร้องไห้ ละอองฝนกระทบกระจกหน้าเป็นสายเขาเปิดที่ปัดน้ำฝนสุดแรงแต่ภาพเบื้องหน้าก็ยังพร่ามัวมือที่จับพวงมาลัยแน่นจนข้อนิ้วขาวเขาพึมพำชื่อของเธอซ้ำแล้วซ้ำอีกราวกับเสียงนั้นจะกลายเป็นคำอธิษฐาน เมื่อถึงโรงพยาบาลเขาแทบผลักประตูรถออกก่อนที่มันจะหยุดสนิทเสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นเปียกดังสะท้อนในโถงกว้างกลิ่นยาฆ่าเชื้อในอากาศเข้มจนแสบจมูก เขาวิ่งไปยังแผนกฉุกเฉินดวงตากวาดหาผู้หญิงคนนั้นในชุดพยาบาลที่โทรหาเขาเสียงคนแค่เสียงล้อเตียงเสียงเครื่องมือทางการแพทย์ดังปนกันไปหมด พยาบาลคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นเขาคุณภาคินใช่ไหมคะเธอถามด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่แฝงความลังเลเขาพยักหน้าแทบจะในทันทีเธออยู่ที่ไหนเสียงเขาแผ่วจนแทบไม่เป็นคำหญิงสาวพาเขาไปยังห้องกระจกด้านในเสียงฝนข้างนอกยังคงกระหน่ำลงบนหลังคาโลหะจนได้ยินชัดภายในห้องมีเตียงนอนสีขาวเครื่องมือรายรอบเสียงชีพจรดังเป็นจังหวะช้าและหนัก บนเตียงนั้นคืออารยาผมเธอสยายบนหมอนผิวซีดขาวจนแทบกลืนไปกับผ้าปูเตียงริมฝีปากมีรอยถลอกเล็กๆและมือข้างหนึ่งมีสายให้น้ำเกลือ ภาคินยืนนิ่งเหมือนร่างกายไม่ตอบสนองดวงตาเขามองไปยังใบหน้าเธอความเงียบปกคลุมทุกสิ่งเสียงชีพจรจากเครื่องมอนิเตอร์คือสิ่งเดียวที่ยังยืนยันว่าเธอยังอยู่ เขาเดินเข้าไปใกล้มือเอื้อมออกอย่างสั่นเท้านิ้วแตะหลังมือเธอเบาๆความเย็นแล่นเข้าสู่ผิวทันทีเขาแทบไม่กล้าขยับกลัวว่าหากแรงเกินไปร่างบางนั้นจะหายไปตรงหน้า อารยาเสียงเขาแผ่วราวกับกลัวว่าลมหายใจของตัวเองจะทำลายความเงียบนี้ เปลือกตาเธอขยับเพียงเล็กน้อยราวกับได้ยินเธอพยายามเปิดตาเสียงของเครื่องวัดชีพจรดังเร็วขึ้นเล็กน้อยพยาบาลมองจอด้วยสีหน้าตื่นเต้นแต่ภาคินมองเพียงเธอเท่านั้น อย่าหลับนะเขากลืนคำอย่างยากเย็นฉันอยู่ตรงนี้ฉันมาช้าไปแต่ฉันจะไม่ให้มันสายอีก ดวงตาเธอค่อยๆเปิดขึ้นเล็กน้อยสายตาเลื่อนมาสบกับเขาแววในนั้นอ่อนแรงแต่ยังมีประกายบางอย่างที่เขาจำได้ ริมฝีปากเธอขยับเบาๆเสียงแทบไม่ออกทำไมตอนนี้ถึงมา คำถามนั้นบาดลึกกว่าแผลใดภาคินทรุดนั่งลงข้างเตียงจับมือเธอแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัวเขาไม่มีคำตอบมีเพียงความเงียบที่หนักแน่นกว่าเสียงฝนทั้งเมือง เครื่องมอนิเตอร์ยังส่งเสียงต่อเนื่องหัวใจของเขาเต้นตามจังหวะนั้นทุกครั้งที่ไฟกระพริบเขาก้มหน้าลงจูบหลังมือของเธอเบาๆและในวินาทีนั้นเขารู้ว่าไม่มีสิ่งใดในชีวิตที่เขากลัวเท่าการต้องอยู่ในโลกที่ไม่มีเธออีกต่อไป มือของภาคินยังคงจับมือเธอไว้แน่นความอบอุ่นเพียงเล็กน้อยจากปลายนิ้วของอารยาทำให้เขาไม่กล้าปล่อยเขามองดวงตาเธอที่พยายามเปิดไว้ทั้งที่แรงในร่างกายของเธอแทบไม่เหลือ เสียงฝนข้างนอกค่อยๆเบาลงแต่ในใจของเขากลับยิ่งดังขึ้นเหมือนเสียงคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบเขาเอื้อมมืออีกข้างไปแตะเส้นผมของเธอเบาๆกลิ่นแชมพูจางๆที่คุ้นเคยยังอยู่นั่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้ว่าเธอยังไม่หายไป ฉันขอโทษเขาพูดช้าๆเสียงสั่นทุกคืนที่ปล่อยให้เธอนั่งรอทุกเช้าที่ไม่เคยมองหน้าทุกคำที่ควรพูดแต่เก็บไว้จนสายเกินไป น้ำตาของเขาหยดลงบนมือเธออารยาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหลุบตาลงฉันไม่อยากให้คุณรู้สึกผิดแค่ตอนนั้นฉันเหนื่อยเกินไปที่จะรออีกต่อไป คำพูดนั้นเบาแต่หนักเกินกว่าจะทนรับภาคินส่ายหน้าเธอไม่ควรต้องเหนื่อยคนเดียวเลย เธอยิ้มบางๆดวงตาที่อ่อนแรงยังมีแววอ่อนโยนคุณไม่รู้หรอกว่าฉันดีใจแค่ไหนที่ได้เห็นคุณตอนนี้ เสียงเครื่องมอนิเตอร์เต้นช้าลงนิดหนึ่งพยาบาลที่อยู่มุมห้องหันมามองด้วยสายตาเคร่งเครียดภาคินจับมือเธอแน่นขึ้นอารยาอย่าหลับนะได้โปรด ดวงตาเธอเริ่มปิดลงอีกครั้งเสียงเครื่องวัดชีพจรถี่ขึ้นพยาบาลรีบเดินเข้ามาเรียกแพทย์เสียงฝีเท้าเสียงเครื่องมือเสียงฝนข้างนอกกลับมาดังอีกครั้งเหมือนโลกทั้งใบกำลังโกลาหล แพทย์เข้ามาในห้องสั่งให้เขาถอยออกภาคินยืนข้างประตูมองผ่านกระจกเห็นเธออยู่ท่ามกลางแสงไฟสีขาวและคนที่รายล้อมแต่สิ่งเดียวที่เขารู้คือหัวใจของเขาไม่เคยเต้นแรงเท่านี้มาก่อน มือของเขากำกรอบประตูแน่นจนเส้นเลือดขึ้นมือสั่นไม่หยุดเสียงในห้องยังดังต่อเนื่องเขามองทุกการเคลื่อนไหวผ่านกระจกเหมือนเวลาช้าลงทุกวินาที แสงจากเครื่องมอนิเตอร์กระพริบทีเสียงเตือนดังขึ้นสั้นๆแล้วหยุด โลกของเขาเงียบในทันทีเสียงฝนหายไปเสียงเครื่องมือดับลงเหลือเพียงภาพของร่างบางที่นิ่งอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย ภาคินยืนนิ่งดวงตาไม่กระพริบเขาไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใดก่อนที่ขาของเขาจะทรุดลงกับพื้นเขามองผ่านกระจกด้วยสายตาที่ว่างเปล่ามือยกขึ้นแตะกระจกเย็นเฉียบที่กั้นระหว่างเขากับเธอ ในเงาสะท้อนนั้นเขาเห็นตัวเองผู้ประสบความสำเร็จคนที่ทุกคนยกย่องแต่ในตอนนี้กลับเหลือเพียงชายคนหนึ่งที่สูญเสียทุกสิ่งโดยไม่อาจย้อนเวลาได้อีกเลย เสียงฝีเท้าของทีมแพทย์ค่อยๆเบาลงเหลือเพียงเสียงฝนที่เริ่มซัดกลับมาอีกครั้งกลิ่นอากาศชื้นเย็นลอดเข้ามาจากรอยแยกของหน้าต่างภาคินยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นดวงตาแดงก่ำร่างแข็งเหมือนรูปปั้นที่สูญเสียจิตวิญญาณ พยาบาลเดินออกมาจากห้องเธอไม่พูดอะไรเพียงมองเขาด้วยสายตาเศร้าและส่ายหัวเบาๆก่อนจะค้อมศีรษะแล้วเดินจากไปทิ้งเขาไว้ลำพังในทางเดินยาวที่เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ภาคินค่อยๆเดินเข้าไปในห้องนั้นอีกครั้งแสงไฟสีขาวสะท้อนลงบนพื้นเย็นเยียบกลิ่นยาและกลิ่นเหล็กจากเครื่องมือยังลอยอบอวนเขาเดินไปถึงเตียงมองร่างของอารยาที่นิ่งสงบเหมือนหลับ เธอดูอ่อนโยนเหมือนทุกครั้งที่เขาเคยมองเพียงผ่านๆแต่ตอนนี้ทุกลมหายใจของเธอได้หยุดไปแล้วความเงียบที่เขาเคยเลือกกลายเป็นสิ่งที่โอบรัดเขาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เขานั่งลงข้างเตียงมือสั่นขณะเอื้อมไปแตะปลายนิ้วของเธอความเย็นแล่นเข้ามาในเส้นเลือดเหมือนคำสาปที่เขาสมควรได้รับ ฉันกลับมาช้าเกินไปเสียงเขาแผ่วจนแทบเป็นเพียงลมหายใจเธอรอมานานเกินไปแล้วใช่ไหม น้ำตาไหลอาบแก้มทีละหยดเขาก้มลงแนบหน้าผากกับมือของเธอเสียงหัวใจของเขาเต้นช้าและหนักเหมือนพยายามจะตามจังหวะของสิ่งที่หายไป เขามองไปที่หน้าต่างเห็นแสงไฟถนนสะท้อนผ่านหยดฝนมันพร่ามัวเหมือนภาพในความทรงจำวันที่เธอยืนรอเขาหน้าบ้านวันที่เธอยิ้มให้ทั้งที่น้ำตาเต็มตาวันที่เธอพูดคำสุดท้ายว่าฉันเหนื่อยแล้ว ตอนนั้นเขาคิดว่าเธอเพียงแค่ต้องการพักแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเธอกำลังขอให้เขามองเห็น เสียงประตูเปิดเบาๆเจ้าหน้าที่ถือผ้าคลุมสีขาวเดินเข้ามาภาคินยกมือขึ้นห้ามเขายังไม่พร้อมเขามองใบหน้าเธออีกครั้งดวงตาที่ปิดสนิทริมฝีปากที่มีรอยยิ้มบางเหมือนเธอได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดทั้งหมด ถ้ามีอีกสักครั้งหนึ่งเขาพูดเบาๆราวกับพูดกับลมหายใจสุดท้ายของเธอฉันจะเริ่มใหม่ฉันจะไม่ปล่อยมือเธออีก ไม่มีคำตอบกลับมามีเพียงเสียงฝนที่ตกหนักขึ้นอีกครั้งและเสียงหัวใจของเขาที่แตกออกอย่างช้าๆท่ามกลางห้องที่เย็นจนไร้ชีวิต เขาหยิบแหวนแต่งงานในกระเป๋าออกมาวางไว้บนมือของเธอแสงสะท้อนจากแหวนแวบขึ้นท่ามกลางแสงไฟเหนือหัวเหมือนประกายสุดท้ายของความรักที่ถูกปล่อยช้าเกินไป และเมื่อเขายืนขึ้นเสียงนาฬิกาในโถงโรงพยาบาลก็ดังขึ้นหนึ่งครั้งเสียงนั้นเย็นชาและชัดเจนเกินไปเตือนให้เขารู้ว่าเวลาไม่เคยหยุดรอใครโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยเห็นค่าของมันจนสายเกินไป ภาคินยืนนิ่งอยู่ข้างเตียงแสงไฟสีขาวเหนือศีรษะสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนกำลังจะดับเขามองแหวนที่วางอยู่บนมือของอารยามันสะท้อนแสงจางๆราวกับกำลังหายใจเป็นครั้งสุดท้าย เขาเอื้อมมือไปเก็บเส้นผมที่ตกข้างแก้มของเธอจัดมันให้เรียบร้อยเหมือนทุกครั้งที่เธอเคยนั่งหน้ากระจกในตอนเช้าเสียงหวีลากผ่านเส้นผมยังคงดังอยู่ในความทรงจำของเขาทุกภาพทุกเสียงในอดีตกลับมาพร้อมกลิ่นน้ำหอมที่เคยอบอวลในบ้าน ตอนนี้ทุกสิ่งเงียบจนแทบไม่มีชีวิต เอ ขาเอนตัวลงช้าๆข้างเตียงหัวใจยังคงเต้นแรงจนเจ็บเหมือนกำลังพยายามหนีจากร่างกายเขาหลับตาสูดลมหายใจลึกกลิ่นยาผสมกลิ่นฝนแทรกเข้ามาในปอดมันคือกลิ่นของความจริงความจริงที่ไม่อาจย้อนกลับได้อีก เสียงประตูเปิดอีกครั้งหมอเดินเข้ามาอย่างเงียบๆพร้อมเอกสารในมือคุณอภาคินเสียงของเขานุ่มแต่มั่นคงเราต้องขออนุญาตย้ายร่างของเธอไปห้องเก็บเย็น คำพูดนั้นทำให้ร่างของภาคินแข็งทื่อเขากระพริบตาช้าๆเหมือนสมองไม่สามารถแปลความหมายได้ในทันทีเขาพยักหน้าช้าๆโดยไม่พูดอะไรมือยังคงจับมือของเธอไว้แน่น เมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาเลื่อนเตียงออกจากห้องเสียงล้อเหล็กเสียดพื้นเรียบดังแผ่วแต่แสบหูภาคินมองตามร่างของเธอไปจนสุดทางเดินก่อนที่ประตูจะปิดลงอย่างช้าๆความเงียบที่เหลืออยู่ในห้องนั้นหนาหนักจนแทบขยับตัวไม่ได้ เขายืนอยู่นานจนแสงไฟค่อยๆดับลงเหลือเพียงแสงจากโคมไฟเล็กตรงมุมห้องเขาก้มลงมองจดหมายที่ยังอยู่ในกระเป๋าเสื้อจดหมายที่เธอเขียนไว้ก่อนจะไปเขาดึงมันออกมาอีกครั้งคลี่กระดาษที่ยับและวางลงบนฝ่ามือ ตัวอักษรเธอสั่นแต่เรียบสวยถ้าคุณเห็นสิ่งนี้ขอให้คุณยิ้มบ้างไม่ใช่เพื่อลืมฉันแต่เพื่อให้ตัวคุณได้มีชีวิตอีกครั้ง ประโยคนั้นทำให้เขานิ่งงันราวกับโลกทั้งใบหยุดหายใจ เขาพับกระดาษกลับอย่างระมัดระวังวางมาลงในกระเป๋าเสื้อใกล้หัวใจก่อนจะเดินออกจากห้องไปตามทางเดินยาวของโรงพยาบาล เสียงฝนข้างนอกยังไม่หยุดตกเขาเดินผ่านประตูบานใหญ่สูดลมหายใจลึกและเงยหน้ามองท้องฟ้ามืดที่ไร้ดาว ละอองฝนเย็นเฉียบตกกระทบใบหน้าแต่เขาไม่เช็ดออกเขาปล่อยให้มันไหลไปพร้อมน้ำตาที่รินตามแนวแก้ม บนท้องถนนตรงหน้าแสงไฟสะท้อนบนพื้นเปียกเป็นทางยาวเขาก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆทีละก้าวในมือกำแหวนอีกวงหนึ่งแน่นแหวนของเขาที่เขาไม่เคยถอดเลยในห้าปีแห่งความเฉยชา คืนนี้เขาเดินกลับบ้านเพียงลำพังแต่ทุกย่างก้าวเหมือนเสียงสะท้อนจากหัวใจที่แตกสลายยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในเงาฝน รุ่งเช้าวันต่อมาแสงอาทิตย์อ่อนๆทาบผ่านผ้าม่านสีขาวในห้องนั่งเล่นเสียงนกตัวเล็กส่งเสียงร้องอยู่บนต้นไม้หน้าบ้านลมเช้าพัดกลิ่นดินหลังฝนเมื่อคืนเข้ามาแตะปลายจมูก ภาคินยืนอยู่กลางห้องที่เคยเงียบเกินไปวันนี้เขาเปิดหน้าต่างให้แสงส่องเข้ามาเต็มที่ผ้าม่านปลิวเบาๆเหมือนสายลมกำลังชวนให้เขาหายใจอีกครั้ง บนโต๊ะกลางห้องมีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่เขาเปิดมันออกข้างในมีรูปถ่ายใบหนึ่งรูปที่ถ่ายในวันที่ทั้งคู่ไปเที่ยวทะเลครั้งแรกอารยายิ้มกว้างดวงตาเป็นประกายข้างหลังคือคลื่นและท้องฟ้า เขามองภาพนั้นนานก่อนจะวางมันไว้ในกรอบแก้วอย่างเรียบง่ายแล้วตั้งไว้ตรงชั้นวางใต้แสงแดด มือของเขาแตะแหวนที่อยู่ในกระเป๋าเขาหยิบออกมาวางคู่กับกรอบรูปนั้นทั้งสองวงสะท้อนแสงพร้อมกันเหมือนเรื่องราวที่แม้จะจบลงด้วยความเจ็บปวดแต่ยังคงเหลือความหมาย เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ครั้งนี้มันไม่ได้ฟังดูเย็นชาอีกต่อไป เขาเดินออกไปที่ระเบียงสูดลมหายใจยาวสายลมอุ่นพัดผ่านแก้มอย่างอ่อนโยนเหมือนมือของเธอที่เคยแตะครั้งสุดท้าย ภาคินหลับตาลงช้าๆแล้วพูดเบาๆขอบคุณที่รักฉันแม้ในวันที่ฉันไม่คู่ควร น้ำเสียงนั้นนิ่งและมั่นคงกว่าทุกครั้งในชีวิตเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้นทีละน้อยแสงเช้าสาดกระทบใบหน้าของเขาดวงตาที่เคยหม่นกลับมีประกายบางอย่างความสงบ บ้านหลังเดิมที่เคยเต็มไปด้วยความเงียบเริ่มมีเสียงอีกครั้งเสียงนาฬิกาเสียงลมเสียงของชีวิตที่ยังเดินต่อ และในแสงอาทิตย์ยามเช้านั้นเขาเหมือนเห็นเธอยืนอยู่ตรงระเบียงฝั่งตรงข้ามยิ้มให้เหมือนทุกครั้งที่เขาออกจากบ้านไปทำงาน รอยยิ้มที่อ่อนโยนเหมือนกำลังบอกลาแต่ไม่ใช่การจากลาอย่างสิ้นเชิงเป็นเพียงการส่งต่อให้เขาใช้ชีวิตต่อไป ภาคินยิ้มตอบเบาๆก่อนจะก้าวกลับเข้าไปในบ้านเสียงประตูปิดลงอย่างนุ่มนวลทิ้งไว้เพียงความเงียบที่อบอุ่นและแสงแดดที่สาดเข้ามาอย่างอ่อนโยนเหนือกรอบรูปนั้น ภาพของเธอยังยิ้มอยู่เหมือนเดิมแต่ครั้งนี้เขามองตอบด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักแทนความเสียใจ